ครับ สวัสดีครับผม เอา นี่เอาเดี๋ยวให้เหลาเดินไปโกดังครับ ให้เหลาเดินไปโกดังครับ เดี๋ยวจะให้ช่างวินมาเช็คดูครับว่า จะต้องทำอะไรมั่งกับเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า คันนี้ ก็ต้องเช็คระบบแล้วครับ เช็คให้มันแรง ถ้ามาอยู่โทนหนึ่งแล้วต้องแรงครับ ต้องแรงแล้วก็ขับ smooth คือใครซื้อไปก็ใช้งานกันแบบยาวๆไปเลย ให้เราเดินไปที่โกดังครับ แต่คนมาส่งเขาบอกว่า ทำเครื่องมาใหม่ ทำเครื่องมาใหม่อ๋อแปลว่าปั๊มไม่ได้เช็คหรือเปล่า ต้องเช็คปั๊ม อันนี้ครับมาแล้วครับ ก็ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเจ้าโกเบ Mark ทู เอส เค ศูนย์สี่ห้า นะครับ ก็มาดูได้เลยที่โทรหนึ่งครับ มาดู คือมาดูช่วงนี้ก็ตามสภาพเนาะเราก็ได้ไปแบบ นู่นแต่ถ้าเขาเช็คระบบเช็คอะไรเขาก็คิดเพิ่มไปเนาะ ระบบปงกงปงกี โซ่ใบแท็กก็ ช่วงล่างครับ เต็มสวยดีครับ เฟรมสวยครับ เฟรมช่วงล่างสวย ให้เราเดินมาเข้าร่มครับ มาจอดในร่มจอด ไปเลย หมุนเลย หมุนเลย โซ่อะไรนี่สวยหมดนะครับ
ยังไงเรา
โซ่แล้วก็ตัว
งอมไหม
sprocket sprocket ก็อยู่เต็ม เอาแล้วใครไปเคาะอะไรอ่ะ เออ
เฮ้ยพอแล้ว
เออ
โอ้รถอยากอยากทำงานแล้วรถ
อืม ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อน
โอ้ยไปเคาะอะไรเป็นปังปังปังถึงขนาดนั้น
พี่ว่าผมยกไปนี่มาดูเอาเอง
ไหน ไม่ไม่ไม่ มันมันที่ไม่เสมอ
อะไรนั่น
เดี๋ยวก็ค่อยช่างวินมาเช็คระบบครับ มาเช็คให้ขับมันแบบให้มัน smooth หน่อย เนี่ยก็ให้ดูสภาพไปก่อนครับ
เอ้าพี่ใครเรียกขา
<laughs>
ตายแล้วก็ขับให้หรือไม่ขาด
เออ ขับยังไงจนไฮดรอลิกขาด
หายไปไหนวะ
เออ รั่วก็ไม่มีนะ
สั่งอะไร
อันนี้ครับ ก็ให้ดูสภาพกัน
จะมาทำอะไรล่ะ
ให้ดูสภาพไปครับ
เช็คอะไรก่อน ครับ
อืม
ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องไหม
เขาบอกว่าเครื่องเพิ่งทำมาไม่ใช่นี่
ครับ
เออเพิ่งทำมา
ระบบของเหลวก็เช็คมาเรียบร้อยแล้วครับ
ให้ดูแบบเต็มๆครับดูนี่ครับช่วงล่าง
โอเค
โซ่สวยครับบูท
มาเช็คระบบอีกรอบหนึ่ง
เราไปดูแบบใกล้ๆ
เช็ครีโมทยังไม่ฟืดฟาดครับเอาให้ฟืดฟาดกว่านี้นิดนึง
บูทไบแท็กสวย เต็มบูทโซ่สวย เฟรมสวย เฟรมสวยครับ นี่
เดี๋ยวน่าจะรถเช่านะเขาซื้อมาอีกทีหนึ่งหรือเปล่า
นี่ครับ ปั๊มอ้าว
เรียกตำนอนออกไปที่บอก
ปั๊มแห้งแล้วครับ แห้ง เครื่องแห้งครับ
นี่ผมขายไปแล้ว อันนี้น่าจะไม่มีร่องรอยการถอดเช็คต้องเช็คใหม่ครับตัวนี้
ถ่ายกันน้ำมันตัวเดิน
แต่รถน่าจะไม่ค่อยเดินหรอกครับดูบูท
บูทอะไรอยู่เต็มเลย
เต็มเลย
โซ่สวยครับ
ช่วงล่างหายห่วง
ช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับสวย คือให้คือคือไม่ไม่ไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรมาเลยแบบสดๆเลยนี่ช่วงล่างนี่ ถ้าเอาทำสีนิดหน่อยนี่ก็จะสวยกว่านี้อีก ก็รถใช้งาน ก็ การันตีโดยเหลาน้อยครับ นี่ <laughs> หัวเราะ
ใช่เลย
เออเวลาผมมานี่หัวเราะดีนะเวลาผมไม่มานี่ นี่ก็เสียเพชรครับเพชรพูนทอง
ครับ
ก็ ฝากช่องด้วยเพชรพูนทอง
ครับผม ฝากติดตามผมด้วยนะครับ
ฝากติดตามเพชรพูนทองด้วย เดี๋ยวเขาจะอัปเดตอะไรรถแมคโครเขาให้ดูว่าเขามีอะไรนะ มาร์คไฟป่ะ
มาร์คไฟกับโคมาสุรุ่นหก
มาร์คไฟกับโคโมสุรุ่นหกอ่าไม่ใช่ธรรมดาครับเสียเพชรครับ ก็บอกว่าอยู่บ้านเหงาๆ ก็เลยทำช่อง YouTube เผื่อได้มาเจอเพื่อนฝูงสร้างสรรค์กันไป อืมนี่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ